สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวของเรา เอ้ย แนวทางฮานอยของเรานะคะ สูตรของร้านนะคะ ขออภัยเด้อค่ะ พูดผิดพูดถูกอยู่นะคะทำคลิปตลอดก็ไม่ชินเลยนะคะ ทุกคน เอาอันนี้เป็นคำเตือนของทางช่องนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปชี้แจงนะคะ คลิปชี้แจงที่ทุกท่านเห็นนะคะ คลิปที่แบบว่าเวลาทำไมเราถึงดูไม่ได้นะคะทำไมคลิปแอดถึงดูไม่ได้เลยนะคะ เป็นคลิปที่แอดลงไว้นะคะ รอปล่อยนะคะ แต่ว่าทำการโหลดนะคะ โอ้ยกว่าแอดจะโหลดคลิปแต่ละคลิปเสร็จนะคะ เป็นชั่วโมงค่ะ ทุกคนเป็นชั่วโมง โดยเฉพาะคลิปสรุปลาวพัฒนานี่ยิ่งโหลดเป็นชั่วโมงกว่าเลยนะคะ แล้วก็จะรอ YouTube เขาตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบเสร็จนะคะ เราก็ต้องทำปกทำอะไรนะคะ ก็คือเป็นคลิปที่แอดเตรียมไว้นะคะสำหรับรอปล่อยนะคะ แต่ว่าแอดก็ เอาปล่อยไว้ใน YouTube นั่นแหละค่ะ ให้สมาชิกที่สมัครนะคะ อยากเห็นไวๆนะคะเพิ่นก็ไปสมัครกันอยู่นำ YouTube นั่นแหละค่ะเพิ่นก็ไปเบิ่งเหมือนกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ เออนี่แหละค่ะ แต่ว่าแอดปล่อยคลิปปกตินะคะ ปล่อยคลิปปกติ แต่ว่าจะช้านะคะ จะไม่ทันใจ FC เนาะเพราะว่าจะให้แอดปล่อยกระหน่ำเลยเหมือนตอนลงคลิปมันก็ไม่ได้นะคะ เหมือนตอนที่เราโหลดลงทีละ4-5คลิปจริงๆมันก็บ่ได้เด้ค่ะ เพราะว่าต้องเว้นจังหวะนะคะ เว้นจังหวะเว้นช่วงนะคะ ให้ FC ได้หายใจหายคอบ้างนะคะ บางท่านนะคะต้องเข้ามาหน้าหลักนะคะ ทุกคนเข้าหน้าหลักเลยนะคะ เข้ากดเข้าคำว่าปุ๋ยพารวยนะคะ ปุ๋ยพารวย Channel ใช่ไหมคะ เออแล้วก็มันก็จะขึ้นนะคะ เรียงนะคะ เป็นคลิปเรียงเลยนะคะลำดับนะคะ มันจะลำดับนะคะ มันก็เรียงขึ้นมาเลยนะคะ เราถึงจะรู้นะคะว่าคลิปไหนเป็นคลิปไหนถึงจะหาง่ายนะคะ ทุกคน แต่บางท่านนะคะ ก็ทำไม่เป็นไม่ว่ากันเนาะทำไม่เป็นก็ ค่อยๆค่อยๆหัดทำไปนะคะ คนเราเนาะมันก็บ่คือกันน่ะแหล้วค่ะ ค่อยๆหัดทำไปเด้อจ้ะไม่ว่ากันนะคะ มีตรงตัวไหนตรงไหนไอ้นี่ก็สอบถามได้นะคะ มีตรงไหนสงสัยสอบถามได้นะคะ ถ้าแอดเห็นคอมเมนต์แอดก็จะตอบนะคะ แต่ถ้าไม่เห็นนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ ทุกคนก็เข้าใจเนาะ YouTube นะคะ มันไม่ได้ขึ้นคอมเมนต์ตลอดนะคะ บางทีนะคะ ผ่านไป1วันแล้วนะคะแอดถึงเห็น <laughs> มันเพิ่งขึ้นเตือน มันเพิ่งแจ้งเตือนดึงขึ้นมาอ้าว FC คอมเมนต์เป็นวันแล้วค่ะ เออ นี่แหละค่ะแอดถึงว่าให้ดูคลิปพยายามกดแจ้งเตือนไว้นะคะ อย่าลืมกดแจ้งเตือนเด็ดขาดเลยนะคะ เวลาคลิปไหนมานะคะ มันจะได้ดีดดึ้งดีดดึ้งดีดดึ้งนะคะ เพราะว่าบางทีมันไม่ได้เข้าตลอดเนี่ยค่ะ ขนาดเรากดแจ้งเตือนไว้มันยังไม่แจ้งตลอดนะคะ หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ และเราก็จะมีไลฟ์สดนะคะ เอาฮานอยได้เดี๋ยวขออภัยค่ะเบิ่งผิดอันเนาะ เราก็มีไลฟ์สดนะคะ เราก็มีไลฟ์สดนะคะ ทุกคนไลฟ์สดไลฟ์สดนี่แหละ ไลฟ์สดหวยนี่แหละค่ะไลฟ์สดส่วนมากจะเป็น ลาวพัฒนานะคะ เพราะว่ารัฐบาลไทยนี่ส่วนมากจะไลฟ์เสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ช่วงนี้ไลฟ์ไม่ทันนะคะแอดขี้คร้านนะแอดขี้คร้านหลายว่าซั่นเสาร์อาทิตย์ก็บ่ไลฟ์ว่าซั่นว้ายไลฟ์จั่งใดบ่ได้อันโซบ่ได้คุยมัวแต่ทำลาวพัฒนานี่แหละค่ะหลายสูตรหลายเมาสูตรนะคะ เมาสูตรตัวเองนะคะ ค่อยๆทบทวนสูตรไปนะคะ แต่ส่วนมาก รัฐบาลไทยที่ FC ถามมานะคะแอดจะลงช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์นี่ FC ก็จะเห็นนะคะว่าโอ้โหแทบไม่มีที่ว่างเลยนะคะ เพราะว่าลาวพัฒนานะคะ3สูตร4สูตรนะคะแอดคัดแยกให้เป็นของใครของมันสูตรล้านสูตรเม็ดเดียวนะคะ แล้วเราก็จะมีรวมสูตรนะคะ จะมีรวมสูตรสูตรอาจารย์ปัญญาอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแยกนะคะ แยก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 เป็นคลิปนอกจากเนาะจะมาทำรวมกันเลยมันก็ไม่ได้นะคะ จะมีคลิปแยกคลิปรวมมีค่ะ แต่สรุปรัฐบาลไทยก็มีนะคะ รัฐบาลไทยก็มีค่ะ เป็นคลิปแยกคลิปรวมนะคะเมื่อสู่คลิปสู่สิ่งสู่อย่างแบบป่านนี้ยังบ่ทันได้ลงเมิดอยู่ในแอปเนาะ ว้าย จักสิเฮ็ดหยังเนี่ยข่อยแต่ละมื้อแต่ละดีค่ะหลายหวยหลายอึนมึนงงหมดแล้ว <laughs> สงสัยต้องซื้อแบรนด์มาแล้วค่ะ สมองไม่ปลอดโปร่งเลยนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ เอามาดูนะคะฮานอยปกตินะคะ ก็เข้าไปเต็มๆเลยนะคะ736ค่ะ763นี่ตรงๆป่ะโอ้ไม่ตรงนะคะ736 763นะคะ เต็มๆเน้นๆดีใจด้วยนะคะ โอ้ย36บอกโอ้ยได้หน่อยหนึ่งสองหน่อยก็ดีใจแล้วเนาะทุกคนเนาะได้แล้วก็ถอยนะคะ แต่ส่วนมากรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันจะเข้านอยปกติตลอดเลยนะคะ ตัวเน้นๆเลยนะคะเอาลองสังเกตดูเด้อนี่แตก3ตัวไปแล้วนะคะ20นะคะ เข้านอยกิจนะคะ2002เข้านอยกิจโอ้วินนะคะวิน7วินนี่ได้กี่ตัววินนี่ได้1ตัวเนาะ375 375ก็ได้ค่ะ กาชาดนะคะ เสียดายนะคะ กาชาดนะคะ กาชาด703เนาะโอ้มันออกมัน703มันออก375นะคะ375นางจับไม่ได้นะคะ สายวินนะคะ สายวินวินเอาเลยนะคะ อันนี้แอดได้ชี้แจงไปยังว่าแอดวงผิดนะคะ23นะคะนี่2332ข่อยว่าแล้วมันตรงมา มันไปลาวพัฒนานะคะ ไปแค่แล่ลาวพัฒนาดีดีๆนะคะ อันนี้ก็703นะคะ703ถือว่าทำงานดีนะคะ3นะคะ เม็ดเดียวจะเข้าหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบหรือหลักไหนก็ตามนะคะ ถือว่าเขาค่ะ ติ๊กเมิร์ดค่ะ ปกติ VIP กาชาดสามัคคีพัฒนา อันนี้สูตรล้านนะคะ เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่นะเจ้าแม่ของสองนะคะหวยนางกับแม่นอยู่เด้ค่ะ ลองดูเด้อลองดูเด้อก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเลยนะคะ มีหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางนะคะแต่ยังว่าสูตรเจ้าแม่เอิญเจ้าแม่เนาะ <laughs> มันแม่นหลาย บางครั้งก็เข้าค่ะ บางครั้งก็ปัง บางครั้งก็พังธรรมดาค่ะ ตามสูตรเนาะ FC เพิ่นก็พอได้ป่นได้แจวอยู่ค่ะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับ FC หลานนะคะ อ่ะลองดูค่ะหลายสูตรดวงไผดวงมั่นค่ะเลือกเอาค่ะแอดก็เลือกเอาเช่นเดียวกันนะคะบางทีก็เข้าป่าบางทีก็เข้าห้าง เอามาดูนะคะฮานอยสูตรล้านนะคะ5นะคะเม็ดเดียวให้ไปที่5นะคะทุกคน925ใครชอบ9ไป9ใครชอบ2ไป2ใครชอบ5ไป5นะคะ259592นะคะ54นะคะตัวเน้นเลยนะคะ2595นะคะชุด3ตัวนะคะ925 915 492แล้วก็547นะคะตัวเจาะตัวเน้นเลยนะคะก็คือ925นะคะแล้วก็915นะคะทุกคนสำหรับ3ตัวนะคะมาดูชุดวินกันนะคะใครที่ไม่ชอบที่ร้านจับให้นะคะชุดวินได้เลยนะคะ912นะคะ4587นะคะ912 4587นะคะ5158 28 21นะคะตัวเน้นเลยนะคะชุด2ตัวนะคะอยู่ที่51แล้วก็58นะคะชุด3ตัวนะคะ815 582 284แล้วก็218นะคะตัวเจาะตัวเน้นเรานะคะอยู่ที่518แล้วก็582นะคะมาดูชุดแถมนะคะชุดแถมให้ไปที่524นะคะ247นะคะ98 981นะคะ91 914นะคะ94 947ค่ะทุกคนแคปเลยนะคะตัวนี้สูตรล้านนะคะเด่นนะคะใครที่ไม่ชอบ5นะคะจะไป9ไป2ก็ได้มาแน่นอนนะคะแต่จะยังไงนะคะก็ขอให้เข้าตัว นอยเน้นๆนะคะที่ FC จะไปนะคะช่วงนี้มันเดินนอยปกตินะคะแต่แอดทักไม่ได้นะคะทุกคนแอดทักแล้วมันหายนะคะ <laughs> มันกระโดดไปนอยอื่นค่ะโอ้แอดก็เงียบไว้นะคะแต่บางทีก็เผลอปั๊บบอก FC อยู่นะคะเอานี่ละค่ะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะลาวพัฒนาก็มาแล้วนะคะนี่ลาวพัฒนาหลานก็มาแล้วนะคะนี่นะคะกำลังจะทำนะคะกำลังจะเขียนให้ FC เลยนะคะเอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเยอะๆนะคะโดยเฉพาะกดแจ้งเตือนนะคะกดไว้เลยนะคะทุกคนเวลาสูตรล้านลงนะคะจะเด็ดตึกตึกนะคะอาจจะได้พอค่าปลาทูกันนะคะสูตรไหนเดินเราไปสูตรนั้นค่ะทุกคนค่อยๆสังเกตดูนะคะเนี่ย FC นะคะนี่มาบอกแอดหลายหลายท่านเลยนะคะว่าสูตรล้านจับใส่สูตรนั้นสูตรนี้นะนี่แหละค่ะดูกันไปนะคะทุกคน FC เก่งอยู่แล้วเยี่ยมนี่แหละค่ะค่อยๆหัดทำกันนะคะทุกคน ทุกคนอยู่รอบนอกนะคะจะสังเกตเห็นเลขเยอะกว่าแอดนะคะแอดเมาเลขค่ะ <laughs> แอดงงแอดมึนค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีเด้อจ้าแตก3ตัวแตก4ตัวแตกเน้นๆเลยนะคะตัวเน้นตัวเจาะเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ